สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์อีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะซึ่งในวันนี้เราจะเรียนรู้กันก็คือในเรื่องของการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจนะคะซึ่งนั่นก็คือเพลงกรุงศรีอยุธยาค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะก็คือมาตรฐานส 3.1 นั่นเองนะคะแล้วก็มาตรฐานส 3.2 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ค่ะก็คือระบุทักษะพื้นฐานทางนาฏศิลป์และการละครที่ใช้สื่อความหมายและอารมณ์แล้วก็ใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์หรือศัพท์ทางการละครง่ายๆในการถ่ายทอดเรื่องราวและสุดท้ายค่ะอธิบายประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์หรือชุดการแสดงอย่างง่ายๆค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1 ค่ะอธิบายความหมายของการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจได้ 2 ค่ะปฏิบัติท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยาได้ถูกต้องนะคะและ 3 ค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะเรามาดูภาพกันค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ ลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่า จากภาพเป็นการแสดงอะไร ยอดเยี่ยมมากค่ะการแสดงเพลงปลุกใจนั่นเองนะคะแล้วนักเรียนสังเกตได้จากอะไรคะว่าเนี่ยคือการแสดงเพลงปลุกใจ แน่นอนเลยค่ะในเรื่องของการแต่งกายใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเพลงปลุกใจคืออะไร เก่งมากค่ะหลายคนทราบนะว่าเพลงปลุกใจเนี่ยก็คือเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจคึกคักฟังแล้วรู้สึกว่าฮึกเหิมนั่นเองนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกคล้อยตามเพลงนั่นเองนะคะซึ่งในอดีตค่ะนิยมบรรเลงเพลงปลุกใจให้ทหารฟังค่ะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับทหารนั่นเองให้ทหารเนี่ยรู้สึกว่าฮึกเหิมแล้วก็ต่อสู้ได้นั่นเองค่ะ นักเรียนทราบอีกไหมคะว่าเพลงปลุกใจเนี่ยนำท่าทางมาจากอะไรคะ เก่งมากค่ะเพลงปลุกใจนะคะก็คือนำท่าทางมาจากในเรื่องของภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยแล้วก็นาฏยศัพท์นั่นเองนะคะที่มาใช้ประกอบการแสดงนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะเพลงกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะดนตรีประกอบการแสดงเนี่ยใช้ได้ทั้งวงปี่พาทย์และก็วงดุริยางค์เลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายประกอบการแสดงค่ะก็ผู้ชายจะสวมกางเกงขาสามส่วนนะคะแล้วก็สวมเสื้อคอตั้งผ่าหน้ามีผ้าคาดเอวค่ะส่วนผู้หญิงนะคะก็จะนุ่งผ้าลายจีบหน้านางยาวกรอมเท้าค่ะแล้วก็ห่มสบายด้วยนะคะแล้วก็ใส่เครื่องประดับเช่นสร้อยคอกำไลเข็มขัดสะอิ่งต่างหูนะคะแล้วก็แต่งทรงผมเนี่ยเป็นในลักษณะทรงมหาดไทยนั่นเองค่ะและนี่ก็คือบทร้องเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะและเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องของท่ารำประกอบเพลงปลุกใจเพลงกรุงศรีอยุธยากันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะท่าแรกค่ะจะเป็นท่าออกนะคะจะเดินย่ำเท้าอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเพลงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเพลงปลุกใจเพราะฉะนั้นท่าทางจะต้องแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีความฮึกเหิมแล้วก็ต้องเข้มแข็งด้วยนะคะย่ำออกนะคะตามจังหวะส่วนมือค่ะก็จะแกว่งแขนลักษณะคล้ายทหารเลยเห็นไหมคะแกว่งสลับกันไปเรื่อยๆค่ะนี่คือท่าแรกนะคะท่าออกย่ำจนกระทั่งหมดจังหวะค่ะพอท่าที่2ค่ะท่าที่2นะคะก็จะมีการแปรแถวอันนี้ก็คือจะขึ้นอยู่กับนักเรียนเลยนักเรียนสามารถแปรแถวได้ตามต้องการเลยย่ำไปนะคะจะแปลในลักษณะตัว V ก็ได้อย่างครูทำตัวอย่างไว้ก็คือตัว V นั่นเองนะคะจนหมดจังหวะค่ะพอหมดจังหวะปุ๊บท่าที่3ค่ะเข้าเนื้อเพลงนะคะกรุงศรีอยุธยาเด็กๆจำให้ดีว่ามือไหนไม่ใช้ให้ไขว้หลังไว้นะคะอย่างเนี้ยท่าแรกเป็นต้นนะคะท่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราจะไว้มือซ้ายเพราะฉะนั้นเท้าซ้ายก้าวไขว้หน้าค่ะมือขวาเมื่อไม่ใช้ ไขว้หลังไว้ค่ะกรุงศรีอยุธยาไว้มือด้านหน้าต่อไปค่ะท่าที่4ราชธานีไทยอันนี้นะคะให้ไว้มือเข้าด้านในเข้าด้านในหมายความว่าถ้าเป็นผู้หญิงค่ะก็คือจะไว้มือเข้าด้านในด้วยมือซ้ายนั่นแหละราชธานีไทยแต่ถ้าเป็นผู้ชายค่ะเราค้างไว้กรุงศรีอยุธยาพอราชธานีไทยปุ๊บอย่างที่บอกมือไม่ใช้ไขว้หลังไว้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมือซ้ายมาไขว้หลังแล้วเอามือขวาไว้มือด้านในค่ะราชธานีไทยต่อไปค่ะท่าที่5ถึงเคยแตกนะเด็กๆทั้งชายและหญิงทำท่าข้างเดียวกันเลยเราจะใช้มือทั้งสองวนๆเล็กน้อยนะคะถึงเคยแตกพอท่าที่6ค่ะแหลกไป วาดมือทั้งสองออกพร้อมกับกระทืบเท้าเบาๆแหลกไป ลักษณะนี้นะคะต่อไปค่ะท่าที่7ก็ไม่สิ้นตั้งมือซ้ายนี่แหละค่ะอยู่นะคะระดับไหล่เลยแล้วก็สั่นมือพร้อมกับสายหน้ามือขวาไม่ใช้ก็ไขว้หลังไว้ก็ไม่สิ้นต่อไปค่ะท่าที่8นะคะท่าที่8คนดีเราก็ใช้มือซ้ายเนี่ยแหละค่ะชี้โดยใช้นิ้วโป้งชี้เข้าอกพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไขว้หน้ามาคนดีต่อไปค่ะท่าที่9นะคะเราจะรบท่ารบนะคะโดยที่เราจะเงื้อมือไปด้านหลังนะคะเงื้อมือขวาไปด้านหลังพร้อมกับตั้งวงมือซ้ายนะแล้วก็ เท้าซ้ายเช่นเดิมค่ะกระทืบเท้าเบาๆเราจะรบ ต่อไปค่ะท่าที่10ศัตรูชี้มันเลย ชี้ไปเลยด้วยมือซ้ายชี้มันปุ๊บศัตรูโอเคมาต่อไปค่ะท่าที่11นะคะต่อสู้ค่ะใช้มือขวาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เท้าขวาก้าวไขว้หน้ามา ก้าวศัตรูต่อสู้นะคะแล้วก็ท่าที่12ค่ะไพรีเปลี่ยนเป็นชี้ได้ละค่ะมือขวาแล้วก็กระทืบเท้าเบาๆด้านหน้า ไพรีเช่นเดิมต่อไปนะคะท่าที่13ค่ะเราจะกู้เกียรติศรีเด็กๆโกยมือทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกับก้าวไขว้เท้าซ้ายค่ะเราจะกู้เกียรติศรีต่อไปค่ะท่าที่14นะคะไว้มือด้านในค่ะเช่นเดิมเลยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือไว้มือซ้ายอยุธยาไว้เอ่ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นไว้มือขวานะดูอยุธยา ไว้เอ่ยต่อไปค่ะ เราจะเข้าท่อนสร้อยเหมือนเดิมนะคะก็คืออายุกรุงศรีอยุธยาเหมือนเดิมทีนี้พอท่าที่15ค่ะอยุธยาค้างท่าเดิมไว้อยุธยา ต่อไปค่ะธานีนะคะท่าที่16ก้าวเท้าซ้ายไขว้หน้าจีบที่อกธานีนะคะจีบที่อกทั้งสองมือเลยต่อไปค่ะท่าที่17สีสยามวาดมือออกเป็นตั้งวงกลางพร้อมกับรวมเท้าสีสยามต่อไปค่ะท่าที่18เป็นเมืองงามนะคะเราจะเดินสวนแถวกันฝ่ายชายไปอยู่ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็ไปอยู่ฝ่ายชายนะดูไปเป็นเมืองงามธรรมชาติต่อไปนะคะท่าที่19คือจะมาถึงที่สลับกันธรรมชาติช่วยสนองอันนี้สวนแถวกันแล้วนะต่อไปค่ะท่าที่20ค่ะบริบูรณ์นะคะให้เด็กๆก้าวเท้าขวาไขว้หน้าพร้อมกับโกยมือขึ้นทั้งสองข้างบริบูรณ์ต่อไปค่ะท่าที่21ด้วยลุ่มน้ำด้วยลุ่มน้ำเราจะตั้งมือตะแคงตั้งฉากนะคะด้านหน้าด้วยลุ่มน้ำนะทั้งสองมือเลยต่อไปค่ะท่าที่22และลำคลองเราจะไปด้านขวาก่อนดูนะคะและลำ คลองขวาซ้ายสลับกันนะต่อไปค่ะท่าที่23เท้าอู่ทองเด็กๆก็ซุดเข่านี่เลยเข่าซ้ายแล้วก็นั่งลงโดยที่เราจะตั้งเข่าขวาให้ตั้งฉากกับพื้นนะคะถ้าเป็นตัวพระก็กันเข่าออกเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นตัวนางก็ตั้งตรงได้นะคะ เท้าอู่ทองไหว้ที่อกก้มหน้าเล็กน้อยพอต่อไปค่ะท่าที่24ทรงสร้างเราจะโกยมือทั้งสองข้างทรงสร้างและต่อไปค่ะท่าที่25ให้ชาวไทยนะคะให้วิ่งสลับแถวกับที่เดิมถ้าเป็นผู้หญิงผายมือขวาวิ่งสวนแถวกับผู้ชายให้ชาวไทยแต่ถ้าเป็นผู้ชายผายมือซ้ายวิ่งไปทางซ้ายนะคะให้ชาวไทยลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเข้าท่าที่26นะคะครั้งโบราณไว้มือขวาก้าวเท้าขวาไขว้หน้า ครั้งโบราณตรงๆเลยต่อไปค่ะท่าที่27แพ้พม่าเด็กๆถอนเท้าขวาลงหลังแล้วทำมือทั้งสองข้างในท่าตายสูญสิ้นตายนี่ กางออกนะคะแพ้พม่าเอียงด้านในนะคะต่อไปค่ะเป็นข้าขาวท่าที่28ฟันมือลงด้านข้างนะคะมือขวา เป็นข้าขาว ต่อไปค่ะท่าที่29พระนเรศวรเจ้าเด็กๆให้ไหว้ข้างหูด้านในหมายความว่าอะไรด้านในถ้าเป็นผู้หญิงก็คือไหว้เข้าไปทางด้านซ้ายนะคะพระนเรศวรเจ้าถ้าเป็นผู้ชายก็คือไหว้เข้าด้านขวาพระนเรศวรเจ้าต่อไปค่ะท่าที่30ทรงกู้ได้ก้าวเท้าขวาไขว้หน้ามาเลยค่ะแล้วก็โกยมือทั้งสองขึ้นทรงกู้ได้ นะคะต่อไปค่ะท่าที่31ไล่ศัตรูเราจะใช้มือซ้ายเพราะฉะนั้นมือขวาไขว้หลังค่ะจีบก่อนแล้วก็กระทืบเท้าพร้อมกับ แทงจีบออกไปนะคะไล่ศัตรูต่อไปค่ะท่าที่32ไปให้พ้นมือทั้งสองค่ะจีบม้วนออกไปให้พ้น นะคะม้วนจีบออกเป็นตั้งวงจากนั้นค่ะท่าที่33แผ่นดินไทยย้อนตัวกลับมาหนักเท้าขวาแล้วก็ชี้ลงพื้นค่ะมือขวาชี้ลงพื้นแผ่นดินไทย ต่อไปนะคะท่าที่34ค่ะอยุธยาท่าอยุธยาก็คือไว้มือเข้าด้านในถ้าเป็นผู้หญิงไว้มือซ้ายถ้าเป็นผู้ชายไว้มือขวาอยุธยาต่อไปค่ะท่าที่35ไม่สิ้นคนดีก้าวเท้าซ้ายไขว้หน้ามาเลยค่ะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งมือซ้ายชี้เข้าตัวนะคะไม่สิ้นคนดี ค่ะต่อไปนะคะท่าที่36ค่ะท่ารับเราจะเดินนะคะตามเข็มนาฬิกาโดยที่ชูมือขวาเข้าด้านในนะคะจับมือกันในลักษณะวงกลมย่ำตามจังหวะไปเลยค่ะกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีต่อไปค่ะท่าที่37นะคะเราจะกลับที่เดิมนั่นก็คือจะต้องกลับตัวแล้วก็เดินทวนเข็มนาฬิกาค่ะชูมือซ้ายเข้าด้านในนะคะท่าที่37ค่ะไปเดินย่ำเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย ท่าที่37ค่ะ ก็คือจะกลับมาที่เดิมปุ๊บพอต่อมาค่ะท่าที่38ก็คือชาวศรีอยุธยานะคะเราจะผายมือออกจากกันนั่นหมายความว่าผู้หญิงต้องผายมือขวาผู้ชายผายมือซ้ายชาวศรีอยุธยาต่อไปค่ะท่าที่39ค่ะมาด้วยกันเราจะย่ำ4จังหวะเด็กๆดูให้ดีนะคะชาวศรีอยุธยากวักมือเรียกย่ำเท้าขวาก่อนมาด้วยกันตึงตึงตึงเห็นไหม4จังหวะต่อไปค่ะท่าที่40เลือดไทยเด็กๆใช้มือขวา ลูบแขนซ้ายลงเลือดไทยนะคะลูบแขนซ้ายลงต่อไปค่ะท่าที่41นะคะใจมั่น ใจมั่นชี้เข้าอกเลยค่ะใช้นิ้วโป้งมือซ้ายชี้เข้าอกใจมั่นนะคะต่อไปนะคะท่าที่42ก้าวเท้าขวาไขว้มา แล้วก็จับนะคะจับชายกางเกงเนี่ยทั้งสองข้างนะคะหรือชาย ผ้าโจงกระเบนนะคะถกขึ้นเล็กน้อยไม่พลันหนีสายหน้าด้วยไม่พลันหนี ต่อไปค่ะท่าที่ 43 ชีวิตเรานะคะก้าวเท้าซ้ายไขว้มา พร้อมกับใช้นิ้วโป้งชี้ที่อกเหมือนเดิมชีวิตเราต่อไปค่ะท่าที่ 44 ขอน้อมเด็กๆซุดเท้าขวาลงพร้อมกับตั้งเข่าซ้ายนะคะขอน้อมมือทั้งสองประสานไขว้กันนะคะที่หน้าขาซ้ายแล้วก็ก้มหน้าลงเล็กน้อยขอน้อมต่อไปค่ะท่าที่ 45 และยอมพีท่าตายนั่นเองกางมือออกนะคะแขนตึงและยอมพี ต่อไปค่ะท่าที่ 46 นะคะไว้เกียรติศรีอยุธยาไว้มือด้านในนั่นหมายความว่าผู้หญิงมือซ้ายถ้าเป็นผู้ชาย มือขวา ไว้เกียรติศรีอยุธยาต่อไปค่ะท่าที่ 17 คู่ฟ้าดินนะคะเอามือนอก มือนอกนั่นหมายความว่าถ้าเป็นผู้ชายใช้มือซ้ายค่ะ คู่ฟ้าแล้วก็ชี้ขึ้นข้างบนนะคะใช้มือซ้ายชี้คู่ฟ้านะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะก็คือจะใช้มือขวา ไปคู่ฟ้า
ถัดไปท่าที่ 48 ค่ะ
ดินก็คือชี้ลงด้านล่างดิน เช่นเดียวกันถ้าเป็นผู้ชายก็คือมือซ้ายนั่นเองค่ะต่อไปค่ะก็จะเข้าท่อนสร้อยกรุงศรีอยุธยาคราวนี้เราจะจับมือแล้วก็สลับแปรแถวในลักษณะฟันปลานะคะผู้หญิงหันหลังเปิ๊บไปกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยอันนี้คือท่าที่ 49 ต่อไปค่ะท่าที่ 50 เปลี่ยนคู่ค่ะเอามือไปจับคนใหม่นะคะแล้วย่ำต่อเหมือนเดิมเลยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีต่อไปค่ะ
ท่าที่ 51 ค่ะ
เปลี่ยนคู่อีกแล้วนะคะเปลี่ยนคนจับย่ำเท้าตามจังหวะเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีต่อไปค่ะท่าที่ 52 จบนะคะก็คือเดินย่ำเท้า ย่ำเท้าจนกระทั่งหมดจังหวะนั่นเองค่ะ เป็นอันจบค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะครูก็มีคลิปวิดีโอท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยามาให้นักเรียนได้ชมกันด้วยนะคะซึ่งถ้านักเรียนไม่เข้าใจในท่าใดก็สามารถย้อนชมได้ทุกเมื่อเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย
อยุธยาธานีศรีสยามเป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนองบริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองเท้าทองทรงสร้างให้ชาวไทย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ครั้งโบราณแผ่พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นดินแดนไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่พลันนี้ ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้แก่ศรีอยุธยาชั่วฟ้าดิน
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ชมไปแล้วนะคะหลายคนก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนคะมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์สรุปรูปแบบและก็ลักษณะการแสดงกรุงศรีอยุธยาเป็นแผนภาพความคิดดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ในเรื่องของลักษณะการแสดงประเภทของเพลงวงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงและก็การแต่งกายนะคะนักเรียนก็คิดวิเคราะห์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะครูให้เวลานักเรียนสักครู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเด็กๆคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูแนวคำตอบพร้อมๆกันค่ะ การแสดงกรุงศรีอยุธยานะคะ ลักษณะการแสดงก็คือเป็นการแสดงที่มีจังหวะหนักแน่น เร้าใจ คึกคัก ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมนะคะ เกิดความรู้สึกคล้อยตามเพลงนั่นเองนะคะ ส่วนของประเภทของเพลงก็คือจัดอยู่ในประเภทของเพลงปลุกใจค่ะ วงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ก็คือวงปี่พาทย์ก็ได้ หรือว่าจะใช้วงดุริยางค์ก็ได้นะคะ การแต่งกายค่ะ ก็คือผู้ชายจะสวมกางเกงขา3ส่วน แล้วก็สวมเสื้อคอตั้งผ่าหน้านะคะ และมีผ้าคาดเอวค่ะ ส่วนผู้หญิงค่ะ นุ่งผ้าลายจีบหน้านาง ยาวกรอมเท้า ห่มสบาย แล้วก็ใส่เครื่องประดับนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ เพลงปลุกใจนะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้รู้สึกคึกคัก ฮึกเหิม และก็รักชาตินะคะ เป็นเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจ ซึ่งเราสามารถนำนาฏยศัพท์และก็ภาษาท่าทางนาฏศิลป์เนี่ยมาใช้ประกอบเพลงได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดความสวยงาม และก็มีความน่าสนใจนั่นเองค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนค่ะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ 6-8 คน ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนก็ฝึกปฏิบัติท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยา ให้ถูกต้องสวยงาม และก็มีความพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ โดยครูมีเกณฑ์ในการฝึกปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์การฝึกปฏิบัตินั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยากันได้เลยค่ะ โอ้โห ครูแอบเห็นหลายคนนะ แบบหลายกลุ่มมากเลยที่แสดงออกมานะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมกันแบบตั้งใจมาก แล้วก็มีความพร้อมเพรียงกันมากเลย เดี๋ยวครูจะรอดูนะคะ ตอนที่นักเรียนนำเสนอกันนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปความรู้หลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ การใช้นาฏยศัพท์และก็ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจนะคะ จะทำให้ทั้งผู้แสดงและผู้ชมรู้ถึงความหมายและอารมณ์ของเพลงได้ดีขึ้น เกิดความรู้สึกหวงแหนชาติไทยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้นาฏศิลป์ไทยเนี่ยคงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติท่ารำประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนค่ะนำเสนอผลงานการแสดงของกลุ่มตนเองผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ โดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้อง อีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของกลุ่มตัวเอง เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานการแสดงท่ารำกรุงศรีอยุธยากันได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะแต่ละกลุ่มนะคะครูเห็นแบบพร้อมเพรียงกันยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะเด็กๆคะและในวันนี้นะคะมาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะเด็กๆวันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ท่านาฏยศัพท์และก็ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจเพลงกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะคะเพื่อเป็นการวัดความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เรียนไปค่ะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนเรามาดูที่คำถามแรกกันค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเพลงปลุกใจกรุงศรีอยุธยาสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด ข้อคิดที่ได้จากเพลงปลุกใจกรุงศรีอยุธยาสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดคะมีตัวเลือกค่ะ 1. ซื่อสัตย์สุจริต 2. มีจิตสาธารณะ 3. มุ่งมั่นในการทำงานหรือว่า 4. รักชาติศาสตร์กษัตริย์นักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะนับ 1 2 3 ยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือรักชาติศาสตร์กษัตริย์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกนะคะตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ ข้อใดคือลักษณะของเพลงปลุกใจข้อใดคือลักษณะของเพลงปลุกใจมีตัวเลือกค่ะ 1. เนื้อหากล่าวถึงวิถีชีวิตคนไทยสมัยโบราณ 2. เป็นเพลงที่ใช้แสดงก่อนออกรบและทำศึกสงคราม 3. มีจังหวะคึกคักเร้าใจฮึกเหิมให้กำลังใจทหารหรือ 4. ใช้วงปี่พาทย์บรรเลงเท่านั้นนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ นับ 1 2 3 ยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือมีจังหวะคึกคักเร้าใจฮึกเหิมแล้วก็ให้กำลังใจทหารนั่นเองค่ะเก่งมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจเพลงกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอนะคะของการแสดงท่าของกลุ่มตนเองนะแล้วก็นำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Line YouTube Instagram Facebook หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยค่ะพบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ